คุณสองคนจะมีโอกาสได้มาเจอกันอีกไหมประธานพลังงานไพ่ด้วยนะเป็นดวงแรนดอมนะ เป็นดวงโดยรวมนะทุกคน คุณสองคนจะมีโอกาสได้มาเจอกันอีกไหมดูกันนะ เป็นดวงโดยรวมนะทุกคน คุณสองคนจะมีโอกาสได้มาพบเจอกันอีกไหมทุกคนเรามาดูกันนะเป็นดวงโดยรวมนะทุกคน ขอห้าใบนะ คุณสองคนจะมีโอกาสได้มาเจอกันอีกไหม ได้มาพบกันอีกไหมทุกคนเรามาดูกันนะ ขอห้าใบนะทุกคน อัศวินเหรียญ Nine of Pentacles ธาตุดินนะทุกคน ประสบการณ์มังกรนะ เขามีการเดินทางนะทุกคนคนคนนี้เป็นคนทางไกลนะ ประสบการณ์มังกรนะธาตุดิน ประสบการณ์มังกรธาตุดินสองใบนะ คนคนนี้มีการคิดถึงคุณนะทุกคนเขาคิดถึงคุณมากนะ คนทางไกลคนนี้คิดถึงคุณมากมายเลยนะคนนี้ สามเหรียญประสบการณ์มังกรสามใบเลยทุกคน ธาตุดินสามใบเลยทุกคนประสบการณ์มังกรนะคนคนนี้มีการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะเขาไม่อยาก เขาอยากกลับมาพูดคุยเจรจากับคุณนะเขาอยากเจอคุณนะทุกคน เขาอยากมาพูดคุยกับคุณอยากมาคุยมาเจรจากับคุณนะทุกคนคนคนนี้ ประสบการณ์มังกรธาตุดินนะทุกคน ธาตุดินสีใบเลยทุกคน วันนี้ไพ่ขึ้นดีมากๆเลยนะ คนคนนี้เขาคิดถึงคุณก็ส่องคุณนะทุกคน คนคนนี้เขาอยากจะเดินทางมาหาคุณด้วยนะคุณสองคน ต่างคนต่างคิดถึงกันนะทุกคน ธาตุดินสี่ใบแล้วทุกคน เขาส่องคุณนะคนคนนี้ คนที่คุณคิดถึงคนที่คุณอยากเจอเขาส่องคุณนะ คนนี้ก็ส่องคุณมากนะ เขาส่องเขาคิดถึงคุณนะคนคนนี้ ดูซิคุณสองคนได้มาพบเจอกันไหม คนคนนี้ ธาตุดิน ธาตุดินสี่ใบแล้วทุกคน คนคนนี้เป็นคนทางไกลนะเขาอยากเดินทางมาเจอคุณนะทุกคน เขามีความคิดถึงคุณมากนะตามหน้าไพ่นะ เขาอยากมาพูดคุยกับคุณนะเขาอยากมาคุยกับคุณพูดกับคุณคุยกับคุณนะอยากเจรจากับคุณนะ เขาส่องคุณตลอดนะคนคนนี้นะคนที่คุณคิดถึงเขาก็คิดถึงคุณเหมือนกันนะ เขาจะมีการเดินทางมาหาคุณนะเขาอยากเจอกับคุณนะทุกคนตามหน้าไพ่นะ เขาอยากมาคุยกับคุณอยากมาเจรจากับคุณนะทุกคน ธาตุดินสกรรมกรสามใบแล้วทุกคน